บาเยิร์นมิวนิกคือทีมที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ติดต่อกันถึง 11 ฤดูกาล และเป็นเลเวอร์คูเซนของชาบี้อลองโซที่เข้ามาหยุดฤดูกาลที่ 12 แต่ถ้าย้อนกลับไปจะมีดอร์ทมุนด์ครับที่เป็นคู่ปรับของบาเยิร์นและสามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ถึง 5 สมัยทำให้ลุงมีเป้าหมายที่จะเข้ามาคุมดอร์ทมุนด์และพาดอร์ทมุนด์ไปเป็นแชมป์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งให้ได้กับ squad ของทีมตอนนี้ที่มีการปล่อยนักเตะดาวรุ่งออกไปถึง 2 คนคือกิฟเตนไปร่วมทัพเชลซีและมูโคโคไปร่วมทัพ FC โคเปนเฮเกนแต่ทีมก็ได้มิดฟิลด์ตัวกลางดาวรุ่งอย่างจวบบิลลิงแฮมเข้ามาร่วมทัพด้วยนะ โดยที่โปรเจกต์นี้ผมจะมากับระบบ 4-2-3-1 ที่ใช้หน้าเป้าเป็น Target Man และเกมรุกใช้เป็น Counter Attack ส่วนเกมรับเป็น High Pressing และงบประมาณปีแรกเราได้จากบอร์ดถึง 123 ล้าน และในปีแรกนี้ตำแหน่งที่เราต้องเสริมเลยคือปีกซ้ายครับ อีกตำแหน่งคือแบ็คขวาที่เหลือเพียงแค่ลายเยซันคนเดียว แล้วก็จะมีอีก 2 ตำแหน่งคือเซนเตอร์ฮาล์ฟและกองหน้าตัวเป้า มาเริ่มกันที่ปีกซ้ายครับ เป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นที่ผมชอบมาก คาโอรุมิโตมะ ปีกซ้ายในวัย 28 ปี กับ overall 82 และการเข้ามาของมิโตมะทำให้เขาเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนที่ 2 ต่อจากชินจิคากาวะ ฟันเดอร์ซอนแบ็คขวาในวัย 24 ปีกับ overall 79 ชาวบราซิล ดีลนี้เราจบที่ 30 ล้านครับ ตำแหน่งต่อไปคือเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เรามีเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ปัญหาของผมคือเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวา ที่จะใช้งานจริงๆ ก็มีอยู่ประมาณ 3 คนครับผม แต่เอมิเล่ชานตอนนี้อายุ 31 ปี ชูเล่ตอนนี้อายุ 29 กับ overall 81 ส่วนแอนตอนอายุ 28 ปีกับ overall 82 สองคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งย้ายออกไปครับ และเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่ดึงชูเล่กลับไปใช้งานกับราคา 30 ล้าน มาเซลไบฟูสเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 22 ปีกับ overall 71 ลูก้าวูสโควิดเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 18 ปีกับ overall 72 ดิวกองหลังผมจบที่วูสโควิดครับกับราคา 5 ล้าน และนิกโวฟเมสกว่าถูกไหมเขา overall แค่ 78 แต่อายุก็แค่ 23 ปี และดิวกองหน้าเราก็จบที่นิกโวเทอร์วาเดอร์นี่แหละ ชื่อมันอ่านยากชิบหาย ผมคิดว่าเรียกว่านิกดีกว่านะ และนิกก็จะเข้ามาในฐานะตัว rotation ก่อนนะ จบฤดูกาลแรกที่เราไม่ได้คาดหวัง และแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นของเรา 34 เกมเก็บได้ 86 คะแนน ชนะ 27 เสมอ 5 แพ้แค่ 2 เดเบโพคาวแชมป์เป็นของโวบวากแล้วชนะเรา 1-0 ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราได้มาเล่นและรอบลีกเราจบอันดับที่ 4 8 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้แค่ 1 ครับผมมี 17 คะแนน มารอบ 16 เจอกับเซลติก และชนะด้วยสกอร์ 2-1 สกอร์รวม 4-3 ไปต่อที่ quarter final เจอกับแอตมาดริดและชนะด้วยสกอร์ 0-2 ครับ สกอร์รวม 3-3 แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนแชมป์เป็นของแมนซิตี้ครับผม เสมอกับแอตมาดริด2-2 แล้วก็ชนะด้วยการดวลจุดโทษ ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นกวยลัสซี่ 26 ประตูจาก 34 เกม แต่ดาวซัลโวของทีมเป็นอาเดเยมี่ 33 ประตูจาก 50 เกม ส่วน top assist ครับเป็นคาโอรุมิโตมะที่ 16 แอสซิสต์จาก 49 เกม นิกโวฟเตอร์มาเด้ได้ลงสนามไป 9 เกมครับผมและยิงได้ 2 ประตู มาฉลองแชมป์กันดีกว่า แค่ปีแรกก็มีแชมป์ติดมือแล้วว่ะ และเป็นบุนเดสลีกาเยอรมัน ถือว่าเป็นการกลับมาในรอบ 13 ปีเลยนะฤดูกาลแรกนี่เกินคาดเลยว่ะ เราได้บุนเดสลีกาตั้งแต่ปีแรกที่เราเข้ามาคุม และปีนี้ผมมีเป้าหมายที่จะเสริมแค่ตำแหน่งเดียวครับ คือมิดฟิลด์ตัวรับปาปซา มิดฟิลด์ตัวรับในวัย 23 ปีกับ overall 83 ปาโลวิก มิดฟิลด์ตัวรับในวัย 22 ปี overall 81 และงบประมาณปีนี้ผมก็ได้จากบอร์ดมาถึง 124 ล้าน และมิดฟิลด์ตัวรับเราจบที่ปาฟซากับราคา 55 ล้าน และปีนี้เรามีนักเตะปล่อยยืม 2 คนครับ โคแคมเบลไปทัตทอนสปอร์ และวูสโควิดไปเรียวเบติส จบฤดูกาลที่ 2 ครับ Team of the Season ของเราติดมาถึง 4 คน เป็นประตูอย่างโคเบล เซนเตอร์ฮาร์ฟ แอนตอน ปีกซ้ายและปีกขวาอย่างคาโอรุมิโตมะและอเดเยมีส่วนผลงานในลีกปีนี้ก็ยังเป็นแชมป์ 34 เกมเก็บได้ 85 คะแนน และเดเบโพคาวครับ แชมป์เป็นของแฟรงก์เฟิร์ต ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 2-0 ส่วนดอร์ทมุนด์ของเราตกรอบ quarter final นะ แพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 0-2 แชมเปี้ยนลีกปีนี้เราจบอันดับที่ 8 8 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้แค่ 1 มารอบ 16 ครับ เจอกับเอซีมิลาน และชนะด้วยสกอร์ 4-0 สกอร์รวม 4-2 ไปต่อที่ quarter final แล้วเจอกับอินเตอร์ครับ ก่อนที่จะเสมอ 2-2 แล้วสกอร์รวม 3-5 ตก quarter final เหมือนปีที่แล้วเลย และแชมป์ของปีนี้ครับ เป็นเรอัลมาดริดที่ชนะแอตเลติโกมาดริด 0-1 ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นอังเดซิลวาที่ 26 ประตูจาก 33 เกม ส่วนดาวซัลโวของทีมเราเป็นอเดเยมี่นะที่ 23 ประตูจาก 49 เกม และ top assist ก็เป็นคาโอรุมิโตมะครับที่ 13 แอสซิสต์จาก 50 เกม ส่วนนักเตะที่เราปล่อยยืมไป 2 คนวูสโควิด overall เพิ่มขึ้นมา 2 ครับผมเป็น 76 และโคแคมเบล overall เพิ่มขึ้นมาถึง 4 เป็น 73 และปีนี้โคเบลก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็น One of the World Best คนแรกของทีมแล้วนะ มาฉลองแชมป์กัน 1 trophy อีกแล้ว แต่ก็เป็น trophy ที่เราต้องการ และเป็น 2 สมัยติดด้วย และฤดูกาลที่ 3 นี่แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมเรา เพราะผมจะมีการขยับกองหน้าตัวเป้า ใช้เป็นพี่นิกของเรา แล้วก็ยังจะมีการเสริมทัพที่จะเป็นนักเตะดาวรุ่งถึง 2 ตำแหน่งนะ คือแบ็กซ้ายและกองหน้าตัวเป้า และปีนี้กูลัสซี่เขาต้องย้ายออก และงบประมาณปีนี้บอร์ดให้มาถึง 121 ล้าน บูโน่ คาสเตโร แบ็กซ้ายในวัย 19 ปีกับ overall 77 เข้ามาตรวจร่างกายไวๆเลยครับดิวนี้ผมกลัวโดนแย่งมากๆเลยนะ เพราะดูจาก stat แล้วก็อายุอะอนาคตอะไปถึง One of the World Best แน่ ส่วนกองหน้าผมมีใน list อยู่ 3 คนที่จะเข้ามาเป็นตัวสำรอง มิลอส ลูโควิดกับ overall ถึง 75 เอริก โคเซกกับ overall 70 เจเดนแดนกับ overall 73 และดิวกองหน้าเราจบที่เจเดนแดนครับกองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลตัวนี้ผมเห็นเขาลงเล่นกับลิเวอร์พูลผมว่าเขาดูมีอนาคตเลยนะ
A few minutes later.
และคนที่ได้บัลลงดอร์ปี 2027 ครับผมวินิซิอุส จูเนียร์ จบฤดูกาลที่ 3 ครับ bundesliga ปีนี้แชมป์เป็นของบาเยิร์นมิวนิก <laughs> และอันดับ 2 เป็นเรานะ 34 เกม เก็บได้ 76 คะแนนเท่ากัน แต่ผลต่างประตูได้เสียเขาดีกว่าถึง 6 ลูก ส่วนเดเบโพคาวปีนี้แชมป์เป็นของแฟรงก์เฟิร์ตครับ ชนะเรา 3-2 หลุดไป 2 ถ้วยติดๆเลย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้กูจะลุ้นได้ไหมเนี่ย อันดับหนึ่งของรอบลีกเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ 22 คะแนน เราไม่ติด top 10 ด้วย โห เดี๋ยวแล้วจบอันดับที่ 17 8 เกมชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ไป 4 ครับ มี 12 คะแนน มาเพย์ออฟเจอกับมาดริดแล้วเสมอ 2-2 สกอร์รวมเป็น 4-5 ไปรอบ 16 รอบนี้เจอกับ AEK A10 แล้วชนะไปด้วยสกอร์ 0-2 สกอร์รวม 2-4 ไป quarter final เจอกับมิลานครับผมแล้วเสมอ 2-2 ชนะด้วยสกอร์ 4-3 เข้ารอบรอง ดวลกับบาเยิร์นแล้วชนะด้วยสกอร์ 1-2 สกอร์รวม 2-4 เข้าชิงกับแอตแลนติกครับ และดูแล้วจะมีเหตุผลอยู่นะที่ทีมเราพลาดฟุตบอลลีก คือมีนักเตะเจ็บหนักถึง 2 คน และเป็นปีกซ้ายปีกขวาตัวหลักอย่างมิโตมะกับอเดเยมี่ทำให้ 11 ตัวจริงในรอบชิงยูฟ่ามันหน้าตาเป็นอย่างนี้ และรอบชิงครับเล่นที่สนามเอสตาดิโอซันเตียโกเบอร์นาบิวของเรอัลมาดริดและมีถ้วยนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเดิมพัน แทงนี่ไงแล้ว จูเลียนบันเข้าซ้ายแล้วแปเน้นเน้นดูเป็นขวา ข้างถนัดแล้วปับซาไม่มีตัวโอ้โหแล้วหลุดไปได้ได้พลิกแล้วเห็นแล้ว ดูหน้าเป้าตัวยังกระยักแล้วหงางด้วยขวาโอ้โหตีเซฟ เขาไม่ pressing เลยว่ะมาแล้วครับผมแล้วโอ้โหใครเนี่ยไม่รู้ยกไปก่อนได้ขึ้นแล้วแล้วตีเซฟแล้วเรียบร้อยใครอ่ะ ใคร ไม่รู้ยังไม่เห็นหน้าน่าจะเลย่าหรือเปล่าโอ้โหตัวสำรองของเราครับแต่ได้โอกาสลงจากอาการบาดเจ็บของอเดเยมี่แล้วดูจังหวะขึ้นเทโคตรสวย โอ้โหดูมันเข้าบอลต่อยกูเถอะเข้าบอลอย่างเงี้ยบอลเข้ากลางเลยแล้วให้โอ้โหมึงดู จาน เอกสิบเกินไปบางทีอะแล้วเสียฟาว เฮ้ยจาน โอ้โหจานแม่งแทบจะเตะปากกองหลังกองหน้ากูไอ้แค่กูชนนิดเดียวกูโดนเหลืองดูจังหวะเราเข้าบอลแค่เนี้ย เนโคได้มาแล้วเซฟครับผมโอ้โหพลาดเอง โอ้แล้วเป็นโคเบลครับยังช่วยเซฟ โคเบลอีกแล้วเซฟอีกแล้วครับโอ้ ชนนิดชนหน่อยแม่งจะเหลืองอย่างเดียวเลย บอลสวนแล้วจบครึ่งแรก เนโควิลเลียมโอ้โหไม่ใช่ไอ้วิลเลียมจูเนียร์ หรือว่าใช่วะใช่ดิเนโควิลเลียม ข้างมาคอร์สแน่นี่ไงแล้วเซนเตอร์ผมยังเบิ่มอยู่โอเค อีกทีปาซาโอ้โหจาน กูได้ฟาวนะ แทง ใหญ่ซะเปล่า เจ็บแล้วปวดหลังเฮ้ยอย่าเจ็บโอ้ยชิบหายแล้ว จานดูกองหน้าผมก่อนเจ็บเปล่า สวยละไม่น่าชมแล้วคอร์สอย่างนี้อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนสวย อย่าให้ง้าง โอเค นี่ไงสวยแล้วเคลียร์ชิบหายแล้ว จานไม่ฟาวเหรอแล้วเซฟอีกแล้วจานมันเตะขาหลัง โอ้โห ไม่ใช่แค่กองหน้าครับผมแตกไป2หน้าเจ็บเอาแดนลงมาได้แต่ฝั่งขวานี่แหละจะเอาใครมาแทนดีอ่ะจูเลียนบันขยับไปยืนขวาแล้วก็ใช้บิลลิงแฮมลงมาเล่นตัวลุกเตะบอลหรือลักบี้ก็ไม่รู้แม่งเจ็บที 3-4 คน
Oh my god! Wow!
โอเคได้อยู่ เห็นตัวบนนี่ไงโถมไปเจ็บอีกปะเนี่ย แกะก่อนเลยทดเวลาไปเจ็บครบแล้วจาน อื้อหือแล้ว ไอ้ตรงการยิงเรื่องโง่มึงไปยัดตรงนั้นไอ้เกือบแตก กูเหมือนคำสีว่าวเลย โอเคใครดูมาถึงตอนนี้ครับผมขอคนละ1ไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยนะอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะที่เจ็บของเรา
Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric. I get lost in your eyes every time, there's no turning back. Swear I ain't got a chance.
Had me caught up in you since the night on the terrace, yeah. You had me falling fast. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning.
ก่อนที่จะไปดูดาวซันโวหรืออะไรก็ตามครับ มาเช็คกันก่อนไอ้สองหน่อที่เพิ่งเจ็บต้องใช้เวลาพักนานแค่ไหน เริ่มจากพี่นิกของเราครับต้องใช้เวลาถึง 3 สัปดาห์ และเลย่าก็ใช้เวลา 3 สัปดาห์เช่นกัน ส่วนดาวซันโวของลีกในปีนี้ครับเป็นโอมามามูสของบาเยิร์น26 ประตูจาก 34 เกม ดาวซันโวของทีมก็เป็นจูเลียนบันครับ 30 ประตูจาก 57 เกม แล้วดูอันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 เจ็บหมดเลย โอ้ย และ top assist ครับ ก็เป็นมิโตมะ 10 แอสซิสต์จาก 49 เกม ในปีนี้ผมคิดไว้ว่าจะเสริมแค่ 2 ตำแหน่งนะ คือมิดฟิลด์ตัวรับ 1 คน และมิดฟิลด์ตัวรุกกับงบประมาณในปีนี้ที่ 112 ล้าน แจ็คฮินเชลวูดมิดฟิลด์ตัวรับในวัย 23 ปีกับ overall 80 ดีลของฮินเชลวูดเราจบที่ 25 ล้านเลยนะ แล้วก็มีนักเตะอย่างเซบาสเตียนฮันแลที่จะ retire ในปลายปีนี้ด้วยนะ รวมถึงมาเซลซบิเซอร์ด้วย ส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกผมจะเอามาในสัญญายืมตัว ซึ่งเรามีใน list อยู่ 4 คน แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครที่สามารถยืมได้ เจสตาในวัย 22 ปี ชาวเยอรมันกับ overall 72 ดานิเอลในวัย 20 ปีกับ overall 79 โรดิโกโมล่าในวัย 21 ปีกับ overall 80 และมัสทันตูโอโนในวัย 20 ปีกับ overall 81 ใครก็ได้ครับผม เพราะต้องการเอามาแค่สำรอง และเป็นโรดิโกโมล่าของลิเวอร์พูลกับสัญญายืมตัว 1 ปี และบาลงดอร์ปี 2028 ก็ยังเป็นของวินิซิอุสจูเนียร์ครับ จบฤดูกาลที่ 4 ปีนี้ยังเป็นอันดับ 2 ของลีก 37 เกมเราเก็บได้ 74 คะแนนครับ ส่วนแชมป์อย่างบาเยิร์นมิวนิกเก็บได้ 77 คะแนน ส่วนเดเบโพคาวครับ แชมป์เป็นของบาเยิร์นมิวนิกชนะแฟรงก์เฟิร์ต 1-0 ส่วนเราตกตั้งแต่รอบ 2 แพ้ 1860 มิวนิกเหลือเพียงรายการเดียวครับที่ยังพอมีให้ลุ้นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและรอบลีกเราไม่ติด top 8 top 10 ก็ไม่มี แล้วเป็นอันดับที่ 13 8 เกมชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 14 คะแนน มาต่อที่รอบเพย์ออฟแล้วเจอกับโมนาโกก่อนที่จะชนะด้วยสกอร์ 2-1 สกอร์รวม 5-1 ไปต่อที่รอบ 16 ครับ แล้วเจอกับปารีสก่อนที่จะชนะด้วยสกอร์ 1-2 ครับ สกอร์รวม 2-3 ไป quarter final รอบนี้เราเจอกับลิวและชนะไปด้วยสกอร์ 0-3 สกอร์รวม 1-6 มาที่ semi-final เจอกับบาซ่า แล้วชนะด้วยสกอร์ 3-1 สกอร์รวม 5-4 เข้าชิงกับมาดริดแต่ปีนี้ไม่ลุยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าถ้าปีนี้เราไม่เล่นเองมันจะเป็นยังไง และเรอัลมาดริดมากับระบบ 4-3-3 แบบ holding และนี่คือ 11 ตัวจริงของเราครับที่ดีที่สุดเท่าที่จะมี และเกมนี้จบที่ 3-2 ของดอร์ทมุนด์เห็น squad มาดริดผมคิดว่ายังไงเราก็แพ้แต่เราชนะมาได้ และดาวซัลโวของลีกก็ยังเป็นมามูสของบาเยิร์นนะที่ 25 ประตูจาก 34 เกม ส่วนดาวซัลโวของทีมเราวอเตอร์มาเดอร์ 25 ประตูจาก 52 เกม ส่วน top assist ก็เป็นจูเลียนบันครับที่ 11 แอสซิสต์จาก 53 เกมเชี่ยเป็น 2 ปีที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับกับการชูถ้วยยูฟ่า 2 ปีติดฤดูกาลนี้เราได้งบมาแค่ 88 ล้าน กับการเสริมทัพเพียงแค่ 2 ตำแหน่งในปีนี้ คือแบ็คขวาและกองหน้าตัวเป้า บูลูสแบ็คขวาในวัย 23 ปีกับ overall 77 ที่สามารถเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ และดีลนี้ก็จบง่ายๆครับที่ราคา 15 ล้าน เพื่อเข้ามาเป็นตัวสำรอง ทิมไคเดียนกองหน้าในวัย 33 ปีกับ overall 79 ตัวนี้มี play style ถึง 3 อย่างดีลนี้จบที่ 15 ล้านครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงอยู่ ปีนี้เรามีขยับ 1 ตำแหน่งนะ คือแบ็กซ้ายครับ เราใช้เป็นคาสเตโลกับ overall 79 และบัลลงดอร์ปี 2029 ก็ยังเป็นของวินิซิอุสจูเนียร์ จบฤดูกาลที่ 5 ฤดูกาลนี้เรากลับมาเป็นแชมป์ลีก 34 เกมครับ เก็บได้ 80 คะแนน ส่วนเดเบโพคาวแชมป์ก็เป็นของเรา ชนะอาเบไรซิก 1-2 ที่เป็นแชมป์เลยว่าล่ะปีเนี้ยแต่ยังต้องมาลุ้นกันก่อน รอบลีกอันดับ 1 เป็นแมนซิตี้ครับ แต่เรา top 10 ไม่มี top 20 ไม่มี เดี๋ยวนะ อันดับที่ 24 8 เกมชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 2 มีแค่ 10 คะแนน ได้มาเพย์ออฟครับ เจอกับลิเวอร์พูลแล้วชนะด้วยสกอร์ 1-2 สกอร์รวม 3-5 ไปต่อที่รอบ 16 รอบนี้เจอมิลานครับ แล้วชนะด้วยสกอร์ 1-2 สกอร์รวม 3-4 มาต่อ quarter final แล้วเจอกับบาร์ซ่าครับ ชนะด้วยสกอร์ 1-3 สกอร์รวม 3-5 semi-final เราเจอกับบาเยิร์นมิวนิกอีกแล้ว แล้วชนะด้วยสกอร์ 3-1 สกอร์รวม 5-1 เข้ารอบชิง เจอกับเรอัลมาดริดถ้ายูฟ่าเป็นแชมป์ผมจะได้ยูฟ่า3สมัยติด เกมเริ่มครับ ดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายเคลียร์จะบุกจากขวาไปซ้าย เจอเจ้าของบัลลงดอร์3สมัย อุ้ย สวยแล้วได้ง้างก่อน โอเค สมาธิสมาธิ สวย แล้วเขาง้างติดเซฟโคเบลไม่ควรโอ้โหสวยป่ะ เป็นเดโมอุ้ยอย่างนี้ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์โอ้โห โอ้ยเกือบโดนอเดมี่ตัดในแล้วหักนี่หมอย ที่หน้าสอดแล้วจบครึ่งแรกเป็น0-0ครับผมทำอะไรกันไม่ได้ สวยครับตัวกับบัลลงดอ โอ้โหแบงเฟกนิดเดียวหายเลยแล้ว โดนจนได้ครับ ตัวเอาอยู่ยากมากอ่ะสุดท้ายโดนนาทีที่58จากคีเลียนเอ็มบัปเบ้ ไป ขึ้นข้างหน้าวิ่ง แล้วแทงช่องนี้เลยสวยครับผมไปแล้วไปแล้วเหลี่ยมแข็งกว่าแข็งกว่าเหลือแค่จังหวะจบติดบอลโอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้กาเบรียลโคตรดีและดอร์ทมุนด์เปลี่ยน2ตำแหน่งครับผมส่งเจเดนแดนกับจัวบิลลิงแฮมลงสนามมา คีเลียนดึง แล้วยังไม่ง้าง ยังโอเค อุ้ยแล้วโอ้โห แม่งโดนอะไรอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ เราตัดได้เนี่ยดูนะจังหวะมาปุ๊บเราแท็กเนี่ยตัดได้แล้วครับแล้วมัน ทำอะไรไม่ทันอ่ะเขาเข้ามาเพจต่อเลยอ่ะ สวย แล้วขอหยอดมานี่ไงโอ้โห ทำไมพอเป็นพี่นิกของเราเขาไม่ค่อยเข้าไปอยู่ในกรอบอย่างนี้วะ ย้อยๆครับของมิโตมะโค้งๆเข้ามานี่ไงโอ้โหไอ้จวบ แล้วจบเกมไปเลย เป็นเรอัลมาดริดครับผมที่ล้างแค้นดอร์ทมุนด์ได้ในปีที่แล้วครับที่เราสามารถคว้าแชมป์มาได้ กลายเป็นว่าปีนี้ได้แค่ดับเบิลแชมป์ครับผมเป็น2ถ้วยในประเทศแล้วคือเจอเรอัลมาดริด2ปีปีที่แล้วทำได้ครับพอปีนี้เล่นเองแพ้แม่งซะ หรือกูควรได้บอลได้ตั้งแต่แรกวะ เข้าสู่ฤดูกาลที่ 6 ตอนนี้ผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าดอร์ทมุนด์ของเราขึ้นไปเป็นทีมระดับท็อปของฟุตบอลยุโรปแล้วและในปีนี้ผมจะเสริมทัพแค่ตำแหน่งเดียวนะคือมิดฟิลด์ตัวรับที่จะเข้ามาเป็นตัว support ปาปซาในวัย 27 ปีกับงบประมาณปีนี้ที่ถือว่าน้อยมากแค่ 77 ล้านจวาซันโตสมิดฟิลด์ตัวรับในวัย 23 ปีกับ overall 80 เข้ามาแล้วครับซันโตสกับราคา 20 ล้านและส่วนสูงก็โอ้โห เอาเรื่องพอสมควรเลยนะและบัลลงดอร์ปี 2030 ก็ยังเป็นของวินิซิอุสจูเนียร์กูจะไม่เข้ามาดูแล้ว เห็นแล้วท้อไอ้เหี้ยแม่งเป็น 4 ปีติด จบฤดูกาลที่ 6 บุนเดสลีกาเป็นของเรา 34 เกมเก็บได้ 78 คะแนน และอันดับ 2 เป็นเลเวอร์คูเซ่นครับ ส่วนบาเยิร์นตกไปอยู่อันดับ 4 และแชมป์เดเบโพคาวเป็นของอาร์เบไลซิกชนะเลเวอร์คูเซ่น 1-2 ส่วนเราตกรอบ quarter final เสมอกับพาเดบอล 07 2-2 และแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนแชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกเราจบอันดับที่ 6 8 เกมชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไป 2 มี 16 คะแนน มารอบ 16 ครับ เจอกับปอร์โต้และเสมอกัน 1-1 สกอร์รวมแพ้ไป 2-4 มึงตกไวยังอะปีเนี้ยและแชมป์ก็เป็นของบาร์เซโลนาครับเสมอกับมาดริด 1-1 ก่อนที่จะชนะด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนดาวซัลโวปีนี้เป็นจอห์นดูรันครับของเลเวอร์คูเซ่นที่ 26 ประตูจาก 33 เกม ปีนี้จวบได้โอกาสลงสนามไปถึง 23 เกมรวมทุกรายการ ยิงไป 1 แอสซิสต์อีก 1 และลูก้าวูสโควิดลงสนามไปแค่ 15 เกมครับแต่ overall เพิ่มขึ้นมาเป็น 80 และฟันเดอร์ซอนแบ็คขวาในวัย 29 ปี ตอนนี้สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็น one of the world best อีกหนึ่งคนของทีมแล้วนะ ปีนี้ได้มาแค่ 1 ถ้วย แต่ก็โอเคละอย่างน้อยทุกฤดูกาลได้มาแห่แชมป์ก็ยังดี เข้าสู่ฤดูกาลที่ 7 ฤดูกาลนี้เราจะไม่มีการเสริมทัพนะ และสำหรับผมตอนนี้ดอร์ทมุนด์ของเรามันคือทีมระดับท็อปของประเทศไปแล้ว และในฟุตบอลยุโรปผมว่าทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วครับคว้าแชมป์มาได้ถึง 2 ครั้ง จบฤดูกาลที่ 7 ครับ จากการที่เราไม่เสริมทัพทำให้เราไม่ได้แชมป์ฟุตบอลลีก แต่เรามาได้เดเบโพคาวครับผม กับการชนะอัลฟ์บวก 1-4 และในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้รอบลีกเราไม่ติด top 8 แต่เป็น top 10 8 เกมชนะ 4 เสมอ 4 ไม่แพ้ใครครับ มี 16 คะแนน เข้ามารอบ 16 เจอกับนาโปลี และชนะด้วยสกอร์ 1-2 สกอร์รวม 3-4 ต่อที่ quarter final และเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-2 สกอร์รวม 3-4 ไปต่อที่รอบรอง รอบนี้ดวลกับบาเยิร์นมิวนิกครับผม แล้วชนะด้วยสกอร์ 3-2 สกอร์รวม 7-4 เข้าชิงกับยูเวนตุส และนี่คือ 11 ตัวจริงของยูเวนตุสครับ กับระบบ 3-4-2-1 ส่วนของเราก็ 11 ตัวจริงชุดนี้แหละ ชุดที่ดีที่สุด และพี่นิกวอเทอร์แมเดอร์ก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็น one of the world best ในวัย 30 ปี มาลุ้นกันว่าเราจะได้ยูฟ่าสมัยที่ 3 ไหม แล้วจบที่ 3-1 ของดอร์ทมุนด์ได้ประตูออกนำจากปาปซานาทีที่ 7 และประตูที่ 2 จากจูเลียนบันครับ และวอเทอร์เมเดอร์ก็มายิงต่อฝาลงนาทีที่ 75 และดาวซัลโวของลีกปีนี้ก็ยังเป็นจอห์นดูรันที่ 23 ประตูจาก 34 เกม ส่วนดาวซัลโวของเราก็เป็นวอเทอร์เมเดอร์นี่แหละที่ 37 ประตูจาก 55 เกม ส่วนแอสซิสต์ก็ยังเป็นจูเลียนบันและไอ้จวบบิลลิงแฮมของเราปีนี้ได้ลงสนามไปแค่ 11 เกมนะ แต่ overall ก็ขึ้นมาเป็น 81 ทีนี้มาฉลองดับเบิลแชมป์กันครับ และเป็นเดเบโพคาวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าสู่ฤดูกาลที่ 8 ครับ ฤดูกาลนี้เราจะมีการเสริมทัพแค่ 1 ตำแหน่งนะ คือมิดฟิลด์ตัวรุกที่จะเข้ามาแทนจูเลียนบันที่ตอนนี้อายุ 36 ปีที่ลดบทบาทตัวเองเป็นแค่นักเตะ rotation แล้ว และงบประมาณปีนี้เราได้มาถึง 110 ล้านโคพาเมอร์มิดฟิลด์ตัวรุกในวัย 30 ปีกับ overall 90 และโคพาเมอร์เขาก็จะหมดสัญญากับเชลซีแล้วด้วย ผมกล้าพูดได้เลยพาเมอร์จะเข้ามามีบทบาทมากๆกับทีมของเราในปีนี้แน่นอน จบฤดูกาลที่ 8 ครับ ปีนี้กลับมาเป็นแชมป์ลีกอีกครั้ง 38 เกมเก็บได้ 81 คะแนน ส่วนเดเบพอคาวแชมป์เป็นของชาลเก้ 04 แล้วชนะเรา 1-0 ปีนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราเป็นอันดับหนึ่งของรอบลีก 8 เกมชนะ 8 เกมรวด ไม่แพ้ไม่เสมอครับ มี 24 คะแนนเต็ม และรอบ 16 เรามาเจอกับราปิด และชนะด้วยสกอร์ 3-1 ครับ สกอร์รวม 7-4 ไปต่อที่ quarter final เจอกับยูเว่และเสมอ 2-2 สกอร์รวม 6-2 semi-final เจอกับบาเยิร์นมิวนิกและเราแพ้ 2-1 แต่สกอร์รวมชนะ 2-3 ไปรอบชิง เจอกับเรอัลมาดริด และมาดริดก็มากับระบบ 4-3-3 แบบ holding เหมือนเดิมครับ ส่วน 11 ตัวจริงของเราชุดนี้แหละ คือชุดที่ดีที่สุดแล้วที่จะมาลุ้นกันว่าถ้าบอทเล่นจะดีกว่ากูไหม แล้วจบที่ 3-1 ของดอร์ทมุนด์กูว่าเป็นที่กูแล้วแหละ
<laughs> Yeah, boy.
ดาวซัลโวของลีกปีนี้อเดเยมี่ 26 ประตูจาก 34 เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นเอเดเยมี่ครับผม 42 ประตูจาก 55 เกม อันดับ 2 เป็นโคพาเมอร์ที่ 25 ประตู และอันดับ 3 เป็นนิกที่ 22 ประตู ส่วน top assist ก็ยังเป็นคารุมิโตมะครับที่ 13 แอสซิสต์เข้าสู่ฤดูกาลที่ 9 ครับ ฤดูกาลนี้ก็จะไม่มีการเสริมทัพนะ จบฤดูกาลที่ 9 ครับ ปีนี้บั๊ก เข้าไปดูตารางคะแนนไม่ได้ เรามาเอาอันที่ดูได้ก่อนแล้วกัน เริ่มจากดาวซัลโวของลีก ปีนี้เป็นโคพาเมอร์ 28 ประตูจาก 34 เกม และดาวซัลโวของทีมก็เป็นโคพาเมอร์ครับที่ 36 ประตูจาก 50 เกม ส่วน top assist ก็เป็นโคพาเมอร์ที่ 11 แอสซิสต์จาก 50 เกม เอามาเพื่อแบกจริงๆ เข้าสู่ฤดูกาลที่ 10 ครับ ฤดูกาลสุดท้ายของเรากับดอร์ทมุนด์แล้วจริงๆ ปีนี้ผมอยากเสริมสักหนึ่งตำแหน่งนะ คือปีกซ้ายที่จะเข้ามาแทนมิโตมะ ในวัย 37 ปีที่ overall เหลือ 85 แต่ปีนี้บอร์ดให้มาแค่ 65 ล้าน มันไม่พอที่จะเสริมตัวที่ดีกว่ามิโตมะแน่นอน งั้นปีนี้ก็คงไม่มีการเสริมทัพ จบฤดูกาลสุดท้าย ปีนี้บุนเดสเราตกไปถึงอันดับ 3 ว่ะ 34 เกมเราเก็บได้ 65 คะแนน แพ้ไปถึง 9 เกม และเดเวโพคาวแชมป์ก็เป็นของโวบวกครับผม ชนะเนินแบก 2-0 และเราตกรอบ quarter final แพ้ไกเซอร์สลาวเทิร์น 3-2 ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเราจบอันดับ 4 เลยนะ 8 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 1 มี 17 คะแนน มารอบ 16 เจอกับอาร์เซนอลครับ ชนะด้วยสกอร์ 2-0 สกอร์รวม 3-2 ไปที่ quarter final เจอกับแอตแลนติกคลับ และชนะด้วยสกอร์ 3-1 สกอร์รวม 5-4 เข้ารอบรอง เจอกับปารีสแล้วแพ้ด้วยสกอร์ 2-4 สกอร์รวม 4-6 จบที่รอบนี้ และแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลชนะปารีส 1-0 และดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นจอห์นดูรันครับของเลเวอร์คูเซ่นที่ 25 ประตูจาก 33 เกม และดาวซัลโวของทีมเป็นนิกที่ 29 ประตูจาก 51 เกม ส่วน top assist ก็เป็นโคพาเมอร์ครับที่ 16 แอสซิสต์จาก 50 เกม และใครดูมาถึงตอนนี้ครับและยังไม่กดไลค์ผมขอคนละ1ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับ1 subscribe เพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ 100,000 sub แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย